Workshop อบรมการตรวจสอบบัญชีแบบเบ็ดเสร็จค่ะ คอร์สนี้เป็น Workshop ที่จะทำให้ทุกท่านได้เข้าใจแล้วก็ทำงานสอบบัญชีเป็นตั้งแต่ต้นจนจบ จนถึงการทำกระดาษทำการเลยทีเดียว เคลียร์ชัด Audit Process และการจัดทำกระดาษทำการ Make Account Easy โดยรองศาสตราจารย์ดรดลกนิษฐ์เต็งอำนวยนะคะ หรืออาจารย์แก้วใสค่ะ จะทำให้การสอบบัญชีของคุณเป็นเรื่องง่าย ใช่คุณหรือเปล่า คุณเคยมีปัญหาปวดหัวเหล่านี้ไหมนะคะ หรือแม้แม้กระทั่งมันติดอยู่ในใจ ต้องการตรวจสอบบัญชีให้มีคุณภาพ แต่ไม่รู้จะจัดทำกระดาษทำการ ซึ่งเป็นหลักฐานการสอบบัญชีได้อย่างไรนะคะ ไม่มั่นใจในผลงานการสอบบัญชีของตนเลย ตุ้มตุ้มต้อมต้อมอยู่เหมือนกันสภาวิชาชีพบัญชีจะเรียกตรวจสอบหรือเปล่า บางท่านอาจจะบอกกำลังสอบ CPA เลย แต่ว่าไม่เคยฝึกงานจริงนะคะ ก็ได้แต่อ่านแต่ก็มองภาพไม่ออก หรือลงลายมือชื่อรายงานผู้สอบบัญชีไป แต่ไม่ได้ปฏิบัติงานตรวจสอบจริง มันก็มีความเสี่ยงที่จะถูกตรวจสอบ หรืองานยากเกินไปนะคะ เซ็นงบไปแล้วก็รู้ว่าเสี่ยง เอาแล้วจะลดความเสี่ยงได้ยังไงล่ะ รวมถึงนะคะ มีปัญหาและอุปสรรคมากมายระหว่างการตรวจสอบ ทำงานแล้วไม่มีความสุขเลย ทำกระดาษทำการแล้วก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่ามันจะพอเพียงหรือเปล่า อาจารย์แก้วใสจะทำให้คุณ don't worry be happy นะคะ ไม่ต้องกังวลกับปัญหาเหล่านี้อีกต่อไป ประโยชน์ที่จะได้รับจากคอร์สนี้ เข้าใจกระบวนการสอบบัญชีนะคะ ตั้งแต่ต้นเริ่มรับงานเริ่มวางแผน จนกระทั่งจบออกรายงานของผู้สอบบัญชีรับอนุญาต มั่นใจในการปฏิบัติงานมากขึ้น ที่สำคัญนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะมีหลักสูตรที่ไหนสอน นั่นคือเข้าใจการฝึกทำกระดาษทำการ ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของผู้สอบบัญชี รู้ประเด็นปัญหาทางบัญชีที่อาจพบนะคะ จากการสอบบัญชีในแต่ละประเภทบัญชี ได้มีการฝึกปฏิบัติงานจริง เราเน้น learning by doing ค่ะ แล้วก็ยังได้รับ Audit Standard Form นะคะ Audit Standard Form เป็นแฟ้มนะคะตัว Audit ซึ่งสามารถนำไปใช้ในสำนักงานของท่านได้เลยนะคะ ก็คือพร้อมใช้เลยว่างั้นเถอะไม่ต้องไปนั่งเสียเวลานั่งทำขึ้นมาอีก รวมถึงได้รับเป็นไฟล์ไฟล์งานด้วยนะคะ แนวการสอบบัญชีที่อัปเดตนะคะ ร่างของวิชาชีพร่างของสภาวิชาชีพบัญชีแล้ว คือทุกท่านทราบไหมว่าสภาวิชาชีพเนี่ยได้ออกร่างวิธีการตรวจสอบออกมานะ อาจารย์ได้นำมาอัปเดตนะคะ พัฒนาออกมาเป็น audit program นะคะ ที่อัปเดตตัวร่างของสภาแล้วนะ ใหม่กิ๊กเลยนะคะ มาผสมผสานกับของที่อาจารย์ใช้นะคะ แล้วก็ออกมาเป็นชุดซึ่งพวกเราสามารถเอาไปใช้ได้เลย นอกจากนี้นะคะ ยังได้รับ audit program ที่เต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นชุดพัฒนาจากสภาวิชาชีพนี่แหละ และพิเศษค่ะ ยังได้ชุดสำหรับ เอส เอ็ม อี อีกนะ คอร์ส outline ที่เรียนมีอะไรบ้าง ก็ หก ชั่วโมงนะคะ เป็นการสอนผ่าน Zoom ซึ่งอาจจะไม่ได้ อาจจะไม่ได้สอนทีเดียวเต็ม หก ชั่วโมงนะคะ อาจจะแบ่งเป็น สอง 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 แบบนี้ มีโดยมากจะเป็นเกี่ยวกับทฤษฎีแล้วก็แนวคิดที่จะเอาไปใช้เบื้องต้น ให้พวกเราเห็นภาพ Audit Process กระบวนการสอบบัญชี มีสิ่งที่ผู้บริหารได้ให้การรับรองหรือ assertion เข้าใจหลักฐานการสอบบัญชีนะคะ เวลาอาจารย์ไปพูดถึงแนวการตรวจสอบมันจะได้เข้าใจนะว่าควรจะใช้หลักฐานแบบไหน Planning ค่ะ การวางแผนงานสอบบัญชี สภาวิชาชีพบอกว่าเราจะต้องมีการวางแผนงานสอบบัญชีด้วย เอ๊ะ แล้วมันจะต้องทำกระดาษทำการแบบไหนกัน มันควรจะต้องรวมเรื่องอะไรบ้างนะ อาจารย์ก็จะสโคปโดยสรุปเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนงานมาให้นะคะ มีการมอบหมายงานสอบบัญชี ต้องมอบหมายให้ใครทำอย่างไร จึงจะเป็นการตรวจสอบนะคะ ที่มีคุณภาพ ควรจะตรวจอะไรไปพร้อมกัน รวมถึงรายงานของผู้สอบบัญชีในแต่ละประเภท นอกจากนี้นะคะ พอเราสอนสดเจอตัวกันนะ นั่นคือทำไมไม่ค่อยอยากสอนผ่านซูม เพราะว่าพอเราเจอตัวกันเนี่ยนะคะ ถ้าเรารู้แต่ทฤษฎี เวลามันไปทำเองเนี่ยมันจะยาก ดังนั้นแนวการสอนของอาจารย์นะ เราจะใช้เวลาประมาณเกือบสองวัน คือเอ่อเราก็จะพูดถึงหลักการจัดทำกระดาษทำการ เราจะเน้นถึงวิธีการตรวจสอบ แล้วก็การจัดทำกระดาษทำการเลยนะคะ โดยฝึกปฏิบัติอาจารย์ก็จะจำลองธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะ ขนาดเล็กมานะ เพื่อให้เราฝึกทำ พอเราเข้าใจนะคะ ของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ตรงนี้แล้ว พอมาวันที่สาม อาจารย์จะสอนเอ่อวิธีการตรวจสอบและมีแนวการจัดทำกระดาษทำการเต็มรูปแบบ ซึ่งอันนี้มันจะยากขึ้น นะ มันก็จะได้มองเห็นภาพได้ง่ายขึ้นว่าเออถ้าเกิดเราไปเจอจ็อบใหญ่นะคะเอ่อเป็น medium size หรือเป็นขนาดใหญ่ เราควรจะต้องทำยังไง ที่สำคัญนะ ปกติเขาจะไม่ค่อยมาสอนกัน นะคะ ปกติก็จะสอนแต่ audit program เนาะ แต่ของเราเนี่ยพิเศษให้ค่ะ คือจะมีการสรุปตัวประเด็นปัญหาทางบัญชีนะ ที่พบบ่อยในการตรวจสอบแต่ละบัญชี แล้วก็มีแนวทางการจัดทำกระดาษทำการนะคะ ของผู้สอบบัญชีด้วยนะ ซึ่งเราก็จะใช้ หนังสือแนวการจัดทำกระดาษทำการของผู้สอบบัญชีนะคะ เป็นคู่มือแล้วก็เป็นตัวอย่าง มารู้จักอาจารย์กันนิดนึงแล้วกันรองศาสตราจารย์ดรดลกนิษฐ์ เต็งอำนวย หรือว่าอาจารย์แก้วใสนะคะ ในอดีตเนี่ยอาจารย์เรียนตรีจบ ธรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็จบโทบัญชีจุฬาจบ เอ็ม บี เอ แล้วก็จบ ด็อกเตอร์ทางด้านบัญชีที่ประเทศอังกฤษนะคะ ก็ อาจารย์ก็จะผสมผสานทฤษฎีแล้วก็การปฏิบัติงานจริงนะ อาจารย์เคยทำงานอยู่ที่ Big Four พี ดับเบิลยู ซี นะคะ ในอดีตเป็น PricewaterhouseCoopers แล้วก็ ได้มีโอกาสได้ไปทำงานที่มหาวิทยาลัยพอหลังจากเอ่อ Big Four อาจารย์ก็ไปเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาบัญชีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะก็สอนนักศึกษาพนักงานผู้บริหารผู้สอบบัญชีรวมถึงก็ระหว่างนั้นก็ได้มีการ ทำช่วยคุณพ่อนะคะในการตรวจสอบบัญชีอยู่ตลอดดังนั้นอาจารย์จึงเวลาสไตล์การสอนเนี่ยถ้าใครเคยเรียนมักจะพบว่า จะเอาทฤษฎีกับปฏิบัติงานจริงเนี่ยมาสวมเข้าไปนะคะเพื่อให้ใช้งานได้จริงตรงนี้เป็นจุดเด่นนะแล้วก็แต่งหนังสือเอ่อเข้าใจคือเป็นคนชอบเรียนการศึกษาสมัยใหม่นะคะเป็นแนวทางอย่างเช่นพวกแบบ เอ็น แอล พี หรือพ่อรวยสอนลูกต่างๆอะค่ะแล้วก็เชื่อในความง่ายเชื่อว่าบัญชีเนี่ยจริงๆมันง่ายนะคะทำยังไงให้มันง่ายดังนั้นเนี่ยก็เลยได้ใช้แนวการสอนนะคะที่พัฒนาขึ้นมาแบบ Make Account Easy เข้าใจง่ายสั้นใช้เวลาน้อยนะคะแล้วก็ประยุกต์เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆนะคะก็เลยได้ตั้งบริษัทขึ้นมาตอนนี้ออกจากเกษตรศาสตร์แล้วก็ตั้งบริษัทขึ้นมานะคะชื่อ Learn to Wealth แล้วก็ Make Account Easy นั่นเอง อ่ะตอนนี้มาดูโบนัสเราได้อะไรนอกจากประโยชน์ตรงนั้นนะคะเรื่องที่เราเรียนเรายังได้โบนัสคือ Audit Standard Form พร้อมไฟล์ตรงนี้จริงๆเนี่ยมูลค่าประมาณ ห้าพัน บาทนะคะได้คู่มือตัวอย่างนะเป็นคุณสามารถเอาไปเป็นตัวอย่างให้กับพนักงานดูได้ก็คือแนวการจัดทำกระดาษทำการของผู้สอบบัญชีนะคะตรงนี้ก็มูลค่าพันบาทนะก็เป็นคัมภีร์การทำงานในตำนาน ในอดีตนะคะอาจารย์เป็นผู้เขียนร่วมนะเรื่องของแนวการจัดทำกระดาษทำการของผู้สอบนะคะร่วมกับท่านอาจารย์ประกอบแล้วก็ท่านอาจารย์ศิลปพรตอนนั้นในในตอนในตอนช่วงที่ทำออกมาใหม่ๆมันขายดีมากเลยนะคะแล้วก็ เอ่อคอร์สแรกที่อาจารย์จัดอบรมยังมีคนที่มีหนังสือเล่มนี้ค่ะของอาจารย์นะมาเรียนด้วยหลายท่านทีเดียวแล้วก็บอกว่าตามหาตัวอยู่นะเมื่อไหร่อาจารย์จะสอนเล่มนี้แล้วก็ได้หนังสือเล่มนี้นี่แหละไปเป็นคัมภีร์ในการปฏิบัติงานอ่ะก็ไม่ต้องรอคอยอีกต่อไปแล้วนะคะตัวจริงเสียงจริงค่ะเดี๋ยวจะมาทำให้พวกเราเนี่ยเข้าใจหนังสือเล่มนี้นะแม้มันจะนานแล้วแต่มันทันสมัยอยู่เสมอนะคะแล้วก็ประเด็นในแง่ของการสอบบัญชีเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างจะครบทีเดียว รับเนื่องจากเป็น Workshop รับจำนวนจำกัดแค่ สิบถึงสิบห้า ท่านเท่านั้นนะคะเพื่อความมีประสิทธิผลในการเรียนรู้แล้วเป็นความตั้งใจจริงๆเนี่ยปกติเนี่ยจะจัดอบรมแค่ครั้งเดียวต่อปีแล้วสาเหตุที่เลือกปลายเดือนกุมภาพันธ์เนื่องจากว่าพออบรมเสร็จใช่ไหมคะพวกเราก็จะได้ไปใช้ตรวจสอบในสำนักงานจริงๆตามแนวทางหรือวิธีการที่อาจารย์สอนไปนะ ตรงนี้เนี่ยเราขอชั่วโมง CPD ให้นะคะ น่าจะได้ประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงทางบัญชี ถามว่าเรารับ สิบถึงสิบห้า คนรอบนี้แล้วปลายปีจะเปิดอีกหรือเปล่า ตรงนี้ต้องบอกว่าไม่แน่ใจ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดว่านะคะ เป็นคอร์สที่คุณตามหานะ คุณเรียนมาแล้วหลายคอร์ส คุณก็ยังไม่เกิดความมั่นใจสักทีในการตรวจสอบและการทำงาน อาจารย์อยากจะเชิญชวนนะคะ ให้ลงคอร์สนี้ดูนะ เพราะเรารับเอ่อไม่เยอะ เรารับแค่นิดเดียว แล้วก็คอร์สกระดาษทำการนี้นะคะ จบที่คอร์สนี้คอร์สเดียว เรียนจบก็จะมั่นใจในการตรวจสอบนะ แล้วก็คุณก็จะยกระดับความเข้าใจในการทำงานเพิ่มขึ้นอย่างมาก อันนี้การันตีค่ะ คอร์สอบรมเชิงปฏิบัติการ Workshop นะคะ ก็จะมีในเรื่องของตัวแพ็กเกจ จะมี สอง แพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจ Learning นะคะ Learning ก็คือเรียนรู้ก็จะมีค่าอบรมแล้วก็ Workshop ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีโบนัสเอ่อ Audit Standard Form พร้อมไฟล์ให้นะคะ แล้วก็จะมีคู่มือตัวอย่างการปฏิบัติงาน แล้วก็กระดาษทำการให้นะ ซึ่งในรุ่นแรกๆที่เราจัดเนี่ย <coughs> เราจะจัดแค่เป็นแพ็กเกจ Learning เฉยๆนะ เรียนจบแล้วจบกันนะคะ ไม่ได้ไปตามดูคุณต่อนะ แต่ตอนนี้เราก็ <coughs> มีเสียงมาว่า เออ พอไปทำเองก็ไม่แน่ใจว่ามันจะถูกหรือมันจะครบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอบนี้อาจารย์เลยมีแพ็กเกจเสริมมาเป็น Advanced Package นะคะ คือ เอ่อ คือพอสมมติว่าคุณเรียนจบใช่ไหมคะ พวกเราก็ไปทำงานสอบบัญชีของตัวเองนั่นแหละ <coughs> นะ เสร็จแล้วก็อาจารย์จะช่วยรีวิวกระดาษทำการให้นะคะ เอ่อ เป็นงานของท่านบริษัทของท่านรีวิวให้หนึ่งงาน แต่ขอเป็น เอ่อ ไซส์ เอส เอ็ม อี นะ แล้วก็จะได้ดูว่ามันครบถ้วน เอ่อ เพียงพอเป็นหลักฐานการสอบบัญชีที่เพียงพออย่างเหมาะสมหรือเปล่านะคะ แล้วก็มีเอ่ออะไรที่จะต้องปรับปรุงไหมนะ ท่านก็จะเหมือนกับพอท่านไปทำแล้วท่านแก้ไขเนี่ย ท่านก็จะเกิดความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็ใช้เป็นแนวทางในการทำจ็อบอื่นๆต่อได้นะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่ามันใช้เวลาส่วนตัวค่อนข้างจะเยอะทีเดียว แต่ว่ามันเป็นความตั้งใจนะคะ ที่อยากจะให้ผู้ที่มีโอกาสเข้ามาเรียน สิบห้า คนนี้ได้ปฏิบัติงานเป็นจริงๆนะคะ เข้าใจจริงๆ เรียนแล้วคุณ fulfill คุณรู้สึกว่า เอ้ย คุณไม่ต้องไปเรียนอะไรอีกละ เอาแค่นี้แหละพอละนะคะ แต่กรณีที่ผู้อบรมไม่ได้ทำงานสอบบัญชีนะ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีงานให้อาจารย์ดู อาจารย์จะ เอ่อ ทำอีกแบบหนึ่งก็คือสอนฝึกงานนะคะ โดยการให้ตรวจงบจริง ก็อาจจะเอางบ งบ งบ ออดิต น่ะของอาจารย์นี่แหละ แต่ต้องรอหน้างบนิดนึงอะนะคะ แล้วก็จะลองสอนให้ตรวจงบจริงดูนะ อันนี้ก็คือหนึ่งวันนะคะ พอคุณได้มีโอกาสตรวจงบจริงสักจ็อบ คุณก็จะรู้สึกว่า เอ้ย มันแค่นี้เองนะคะ แล้วคุณก็จะมั่นใจขึ้น กรณีนี้มีราคาพิเศษหากจับคู่มาเรียนนะคะ ก็เกินคุ้มจริงๆค่ะ เรียนครบจบที่นี่ อ้าว ทุกคนอยากรู้ราคาแล้ว ก็ต้องบอกว่าตัวค่าอบรมจริงๆเนี่ย มูลค่าจริงๆเนี่ย อาจารย์ตีไว้ สามหมื่นสองพัน บาท ซึ่งจริงเนี่ย ต้องบอกนะ <coughs> ถ้าคุณเรียนแล้วคุณทำงานได้เลย คุณเซ็นงบอะ <coughs> นะคะ จ็อบสองจ็อบคุณก็ได้ค่าอบรมตรงนี้มาแล้วอะนะ แต่คุณอะลดเสี่ยงนะคะ แล้วก็ <coughs> คุณสามารถมาบริหารจัดการ แล้วก็ ทำงานสอบบัญชีที่มีคุณภาพ แล้วก็ได้ราคามากขึ้นนะ จริงๆต้องบอกว่ามูลค่าไม่ได้ชมตัวเองนะคะ แต่ถ้าคุณได้ตรงนี้ไปจริงๆมูลค่าเนี่ยมันมากกว่า สามหมื่นสองพัน เยอะ มันเหมือนคุณย่นย่อเวลานะ คุณเจอคอร์สที่ใช่แล้วคุณ get คุณเข้าใจอะนะ นอกจากนี้นะคะ ตัวโบนัส ตัวที่พูดไปก็จะมี ห้าพัน คู่มือตัวอย่าง หนึ่งพัน แต่ว่าแพ็กเกจเสริมเพิ่ม Advance ถ้าใครอยากให้ช่วยรีวิวงานให้ ตรงนี้จริงๆมูลค่า หมื่นหนึ่ง <coughs> นะคะ ต้องบอกว่าปกติอะอย่างสมมุติว่าเราทำงานทุกคนคงทราบแหละ มันก็จะมีค่าตัวของตัวเองอะเนาะนะคะ ดังนั้นเนี่ยมูลค่าตรงเนี้ยอาจารย์ตีไว้ นี่ตีไว้อย่างต่ำแล้วนะคะ คือ สี่ สี่หมื่นแปดพัน แต่ว่าพวกเราเรียนพวกเราอาจจะบอกโหยมันแบบมันคุ้มมากอะไรอย่างเงี้ย มันมี value มาก เอาเป็นว่างี้แล้วกันนะคะ มาจัดคอร์สนี้เพื่อตั้งใจอยากจะช่วยวิชาชีพสอบบัญชีนะ ให้ช่วยกันพัฒนาวิชาชีพสอบบัญชีให้ท่านมั่นใจในการตรวจสอบ อาจารย์ให้ราคาพิเศษแบบนี้แล้วกัน ถ้าท่านเลือกเฉพาะแพ็กเกจ Learning นะคะ คิด หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะ แล้วก็โบนัสนะคะ สองตัวนี้นะคะ ก็คือให้ฟรีแถมไปเลยเป็นแพ็กเกจนี้ แต่ถ้าท่านอยากให้ช่วยรีวิวงาน หรือว่าท่านอยากฝึกงาน ต้องเลือกอันใดอันหนึ่งนะคะ ในส่วนของอาจารย์แก้วใสรีวิวนะคะ กระดาษทำการให้เนี่ยนะ อันนี้เป็นราคาพิเศษจริงๆนะคะ คือคิดแค่ สามพันสองร้อย บาท ถ้าแต่ถ้าเกิดท่านไม่ได้ต้องการให้อาจารย์รีวิวหรือไม่ได้ต้องการฝึกงาน ท่านก็จ่ายแค่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะคะ แต่ถ้าท่านใดต้องการรีวิว ซึ่งรีวิวแล้วท่านไปแก้ไข มันก็จะเป็นประโยชน์นะคะ กับสำนักงานของท่าน ซึ่งอันนี้คืออาจารย์รีวิวส่วนตัวต้องบอกว่า จริงๆน่ะมันใช้เวลาและมูลค่าเนี่ย เพราะว่ามันเป็นการคุยเฉพาะเฉพาะบุคคลเนี่ย มันมากกว่า สามพันสองร้อย บาทเยอะนะคะ เอาเป็นว่ารวมกันทั้งสิ้นเนี่ยคือ สองหมื่น บาท สองหมื่น บาทเนี่ยเกินคุ้มจริงๆนะคะ เพราะว่ามันแลกกับเอ่อเวลาแลกกับเงินที่ท่านเสียไปในอดีตที่ผ่านมา ท่านจะพบเลยว่าเดี๋ยวท่านเรียนอันนี้เสร็จท่านจะบอกว่าโอ้โหมันเกินคุ้มนะคะ แล้วมาเป็นคอร์สที่ท่านตามหาแน่นอนค่ะ ดังนั้นท่านลองพิจารณาดู เดี๋ยวถ้าเกิดท่านสนใจท่านสมัคร มันก็จะมีให้เลือกว่าคุณจะเอาแพ็กเกจ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย หรือคุณจะเอาแพ็กเกจ สองหมื่น นะคะ ก็ลองเลือกมาดู เรารับแค่ ไม่เกิน สิบห้า คนนะ เท่านั้นนะคะ ตอนแรกคิดว่าจะนั่นแค่ สิบ แต่ว่ามีผู้สนใจมา แล้วก็ตอนแรกเนี่ยต้องบอกเลยอาจารย์มีราคาเดียวด้วยซ้ำคือ สองหมื่น พอตอนหลังก็รู้สึกว่ามีคนบอกว่าเพิ่มคนเถอะ แล้วก็ลดราคาลงมาหน่อย ก็เลยลดลงมานะคะ เหลือประมาณเนี้ย หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย นะ ก็เกินคุ้มนะคะ เรียนครบจบที่นี่ประหยัดทั้งเงินและเวลา เรามีราคาพิเศษมาให้นะ ถ้าจับคู่กันมาเรียนนะคะ แต่ขอ ขอแจ้งใน เอ่อ ไลน์ at make account easy เนาะ สนใจติดต่อ ไลน์ at make account easy นะคะ หรือเบอร์โทร เอ่อ เบอร์โทรตามนี้ ก็รอบเดียวปลายกุมภาเท่านั้นนะคะ อบรมเสร็จก็ทำงานได้ทันที อันนี้เป็น testimonial รุ่นก่อนจริงๆมีอัดคลิปไว้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวฟังแล้วมันจะยาวนะ ก็หลายท่านก็บอกว่าตั้งเรียนมาตามเรียนมาเรียนมาหลายคอร์สมากนะคะ ที่ไหนจัดเกี่ยวกับเรื่องการสอบบัญชี ซึ่งไม่ค่อยมีที่ไหนจัดนะ นอกจากสภาก็ไปตามเรียน ก็บอกว่าพอมาเรียนของอาจารย์เนี่ยไม่มีที่ไหนสอนการปฏิบัติงานลงลึกนะคะ ได้ละเอียดเหมือนเรียนกับอาจารย์แก้วใสเลยนะ แล้วก็เรียนมาหลายแห่งเพิ่งจะมั่นใจในการทำงานในการจัดทำกระดาษทำการ เพราะว่าคลาสอาจารย์จะเน้นเรื่องการจัดทำกระดาษทำการนะ ไม่ใช่จะมาสอนแค่แบบฟอร์ม แต่จะสอนที่มาที่ไปด้วยว่ากระดาษทำการมันออกมาอย่างเงี้ย มันมีที่มาที่ไปเหตุผลอย่างไรนะ เราจึงทำแบบนี้นะคะ แล้วก็บางท่านก็บอกว่าเนี่ยมุ่งมั่นในการสอบ CPA มากขึ้น บางท่านกำลังสอบ CPA พอมาเรียนคอร์สนี้นะคะ วิชาสอบหนึ่งเนี่ยกลายเป็นง่ายสำหรับเขาไปเลยนะ เพราะว่ามันมีเรื่องแนวการสอบ แล้วตอนนี้คือเข้าใจมากขึ้นละนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่ได้ชมตัวเองนะ โดยมากถ้าใครมีโอกาสได้เรียนมักจะพูดว่าอาจารย์สอนเก่งมาก ทำให้การสอบบัญชีเป็นเรื่องง่ายนะคะ แล้วก็ทำให้มั่นใจการทำงานมากขึ้น สิบห้า ท่านเท่านั้นนะคะ มีแจ้งความจำนงมาบ้างพอสมควรนะคะ ถ้าท่านมั่นใจอย่ารอช้านะคะ เอ่อ เดือนนี้นะคะ ภายใน สามสิบเอ็ด มกรานะ ท่านจ่ายมาจำ เอ่อ มาก่อนก็คือ เอ่อ ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งหนึ่งที่เหลือท่านก็จ่าย เอ่อ ในต้นเดือนกุมภาอีกทีหนึ่งนะคะ เป็นว่าพบกันค่ะ เก่งสอบบัญชีเรื่องง่าย ทุกคนเก่งได้ค่ะ มั่นใจลองเรียนกับอาจารย์แก้วใสดูนะคะ